นางรำพิธีบวงสรวงสืบชะตาป่าครั้งที่สอง ของอำเภอนิคมน้ำอูน ได้เริ่มขึ้นนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ และผู้ที่ร่วมแสดงรำบวงสรวงในวันนี้ จากพี่น้องชาวตำบลนิคมน้ำอูนนะครับ100 ชีวิตครับ ร่วมสืบสานส่งเสริมวัฒนธรรม จารีตประเพณีของชาวอำเภอนิคมน้ำอูนอย่างสมบูรณ์แบบครับ ต้องขอขอบคุณท่านพ่อเมืองนายอำเภอนิคมน้ำอูนนายจรัญกลางประดิษฐ์ ท่านรองวสันต์สารินันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานและร่วมเป็นในพิธี นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ร่วมขบวนแห่ พี่น้องชาวอำเภอนิคมน้ำอูนจะจารึกไว้ใน การถ่ายทอดสดของ NBT นะครับท่านชมในรายการได้ และวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านประหยัดธนราชนะครับ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครให้เกียรติมาร่วมงาน ในนามของสภาวัฒนธรรมอำเภอนิคมน้ำอูนและพี่น้องชาวอำเภอนิคมน้ำอูนต้องกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ อำเภอนิคมน้ำอูนเป็น อำเภอเล็กๆมีประชากรหมื่นกว่า แต่ว่าความสมัครสมานสามัคคี ยิ่งใหญ่นะครับ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เราก็จะได้พบกับขบวนแห่ของ 4 ตำบล 29 หมู่บ้านนะครับ โดยนางรำพันกว่าชีวิตนะครับเย็นนี้ โดยเฉพาะเรารวบรวมวัฒนธรรมชนสี่เผ่า เผ่าลาว ไทยย้อ ภูไทย และไทยกะเลิงสี่เผ่านะครับ จะได้ร่วม ขบวนแห่ สำหรับ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปยังขอเรียนเชิญ บรรดาแขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ อยู่ในอำเภอนิคมน้ำอูนหรือ อยู่ในอำเภอที่ บ้านใกล้เรือนเคียงเข้าชมกิจกรรมครับ นางรำร้อยชีวิตในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจาก พันโททองรัตน์อาจไพลินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมน้ำอูนนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ จากพี่น้อง ตำบลนิคมน้ำอูนนะครับ ในนามของสภาวัฒนธรรมอำเภอต้องกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ